สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วค่ะ ปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ คือการปวดเมื่อยตามร่างกาย อันเนื่องมาจากความเสื่อมของสังขาร และยิ่งถ้าความเสื่อมนั้นเข้ามารุมเร้าก่อนวัยอันควร ก็มักจะสร้างปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวัน สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เธอมีวิธีการรับมือกับอาการปวดเมื่อย ที่มาพร้อมกับการควบคุมระดับความดันโลหิตและไขมันในเลือดค่ะ วิธีดังกล่าวคืออะไร ไปติดตามจากคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าเชื่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าเชื่องคะร้านขายของชำร้านนี้เป็นร้านของคุณป้าเชื่องหรือเปล่าคะ
ค่ะ
โอ้นี่ดูแลเองทั้งหมดเลย
ค่ะ
เรียงเองจัดของเอง
ค่ะ
โอ้อย่างนี้เวลาเรียงของปวดหลังไหมคะ
ปวด
ปวดเหมือนกันเนาะ
เมื่อก่อนปวดแต่ทุกวันไม่ปวดแต่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้วแล้วเมื่อก่อนมีปัญหาสุขภาพอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มันเมื่อก่อนมันเพลียมากถึงมึนหัว
ค่ะ
แต่ถึงกา มันใจสั่นวูบประจำเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งเมื่อก่อนน่ะ แต่นี่นี่หลายเดือนเลยนะไม่ไม่เป็นตั้งแต่กินน้ำเม็ดนี่มันไม่เคยเป็น
อันตราย โอ้แล้ว รู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงจ๊ะ
ไอ้ยินตาเตียงก็กินอาการดีกันเลยของเขา
ค่ะ คุณตาเตียงตาเตียง เป็นเพื่อนบ้าน
น้องชาย
อ๋อเป็นน้องชายค่ะตาเขาทานน้ำเห็ดแล้วเขาดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งคุณป้าก็เลย นะ
เลยเอามากิน
ลองแลนะ
ไม่โล่งเลยกันนี้กินท่าโวน
<laughs> กินถาวรเลย ไม่ลองแล้วนะคะ
เพราะอาการดีขึ้นทั้งมีแรงขึ้นทั้งน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเจ็ดกิโลกินอยู่สามเดือนสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ อย่างที่อย่างที่เมื่อก่อนเนี่ยวูบๆเนี่ยเพราะว่าคือระดับความดันมันขึ้น
ความดันก็ไม่มีเลย ความดันสูง
แล้วตอนนั้นไปหาหมอคุณหมอเขาตรวจแล้วความดันเราสูงแค่ไหนคะตอน
สองร้อยยี่
สองร้อยยี่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ร้อยสี่สิบ
โอ
ปกติ้
ยเป็นแบบว่าสบายๆนะคะแล้วก็อาการวูบไม่วูบมา
จ้า ค่ะ ไม่ไม่ไม่วูบเร็ว
ตั้งแต่เริ่มดื่มน้ำเห็ดมากี่ขวดแล้วคะ
มาขวดที่สองตั้งแต่ขวดที่สอง
กินได้กินอิ่มนอนหลับ นะก็เลย
อิ่มไม่รู้จักอิ่มเลย
<laughs> กินร่อยเนี่ย
นั่นนะกินได้
<laughs> ก็เลยไม่รู้จักอิ่มเลย
ไม่รู้จักอิ่ม
ค่ะ
เมื่อก่อนกินวันถึงสามครั้งถึงตัวตีล่างพอกินน้ำเม็ดเลยวันถึงสี่เลยวะ
อ๋อแล้วหลังจากที่สุขภาพเราดีขึ้นกินอิ่มนอนหลับ
ค่ะ จ้ะ
ความสุขมีเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าให้เทียบความสุขนะระดับความสุขมันเพิ่มมากขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณนี้ช่วงนี้ก็เราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยช่วงนี้นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
แหม
ไม่มีไรเลวในหัวใจ
โอ้ยมันบ่ายใจนะ
ปกติดี สบายใจเมื่อก่อนนอนคิดเลยว่าตายวันไหนวะ
อื
<laughs> คิดปานนั้นเลยแหละ
ม ค่ะ
เพราะมันนอนไม่หลับมันมันปวดเหนื่อยเลย
ค่ะ ค่ะ
ป้าเชืองก็เห็นลุงเตียงก็กินนั่นนะ
ค่ะ
เลยตึงกับป้าเชืองเอามากินกินเลยตึงอาการมันปกติมันอาการเดินดีขึ้นมาดีขึ้นเยอะไปหาหมอทุกครั้งที่เขานัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ก็ยังไปทุกครั้งนั่นแหละแต่ว่าก็มันดีขึ้นเร็ว
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอเขาชมไหมทุกครั้งที่ไปหา
เขาชมเขาว่าควบคุมปกติดีมาก
ค่ะนะเวลาที่คุณหมอชมเนี่ยโอ้ยทุกคนไข้ทุกคนค่ะเนี่ย
ดีใจ
ดีใจ <laughs> ได้ฟังคำชมแล้วก็บ่ายใจนะ
<laughs> ดีใจมาก จ้า
<laughs> นะคะวันนี้ค่ะเพื่อเพิ่มเติมความบ่ายใจมากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ป้ารุนรู้มีของขวัญมาฝากคุณป้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะคุณป้าจะได้
ค่ะ สวัสดี
มีความสุขมากขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุขใดไหนเล่าจะเท่ากับสุขกายสบายใจ เพราะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ความสุขเช่นนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างจริงจังสม่ำเสมอ ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างสมดุลไปพร้อมๆกับการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ